Kyoto แล้วแม่ ล่ำขนาดอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก Kyoto แล้วทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งลงชินคันเซ็นมานะคะ สภาพคือเพิ่งตื่น แล้วก็เดี๋ยวไปที่พักกันไปเก็บกระเป๋าก่อน คงบังวะค่ะ from Kyoto นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ไปฝากกระเป๋าเรียบร้อย จากเมื่อเช้าที่เดินทางแบกกระเป๋าเยอะมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านชื่อเมนยะทาคาคุระนิโจนะคะ ก็คืออยู่ตรงที่ Kyoto ไม่ได้ไกลมากนะคะ จากในเมืองทุกคนก็สามารถมาได้ แล้วก็จริงๆอ่ะ ถ้าโชคดีหน่อยคือร้านเปิด 11 โมง ตอนนี้จริงมาประมาณเที่ยงนะคะ แบบ 11:50 ประมาณนี้ ให้ดูคิว อันนี้ก็คือคิวนะทุกคน คือที่นั่งอาจจะเป็นที่นั่งบาร์ ร้านเล็กแค่นี้เลย เป็นที่นั่งแค่ 4-5 ที่ แต่ว่าคนนั่งรอนะคะ นิดหน่อย บอกเลยว่าไม่น่ารอนะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอะเท่าที่สังเกตอะคือเฮียแก run คิวไวมาก ญี่ปุ่นแก run คิวไวแบบไวช่ำไม่ได้รอนานขนาดนั้น เขาก็รีวิวว่าอร่อยว่าดี เป็นเหมือนเป็นเส้นแบบราเมงโซบะอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมาลองดูเป็นยังไง ตอนนี้คือคิวไม่เยอะ เมื่อคืนมื้อสุดท้าย last supper ในโตเกียวทำจุกถึงคอก็คือนาเบโซ อีร้านนี้ก็คือเอาแบบเอาแค่พอแบบ พอพออะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบ feel แบบ อิ่ม อ๋อ เราสั่งหน้าตู้ได้เลยทุกคน เราก็ได้กระดาษแบบนี้มานะคะ ก็น่าจะเป็นเหมือนออเดอร์เราว่าแบบเราสั่งอะไรไปบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะให้พี่เขาดูนะคะ แบบส่องข้างในนิดนึง เราก็จะนั่งเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ ด้านหน้า แล้วก็แบบมีประมาณ 4-5 ที่เท่านั้นทุกคน ก็คือทุกคนมาเพื่อแบบแค่กินอ่ะ แกดูเขามาเพื่อแค่กินเท่านั้น แล้วก็คือจบ แล้วก็ออกประตูนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านนอนฉ่ำ ก็คือแบบดีมากทุกคน นี่ก็เลยคิดว่าแนะนำนะ เพราะว่าไม่ได้รอคิวนานขนาดนั้น บาร์มีที่นั่งประมาณ 5 ที่ต่อ row นะคะ ก็คิดว่ารอบต่อไปเราก็อาจจะได้นั่งกินเลยนะคะ เดี๋ยวมารีวิวว่าเป็นยังไง ก็คือจริงสั่งเป็นซึเคเมนนะคะ แล้วก็สั่งเป็นเนื้อ Japanese beef แล้วก็มีท็อปปิ้งหมูชาชูด้วยนะคะ เพราะอยากรู้ว่าหมูชาชูเขาเป็นยังไง แล้วก็สั่งไข่ดิบไป เดี๋ยวเราดูกัน ได้ที่นั่งแล้วทุกคนภายในเวลาแป๊บเดียวมากๆ แป๊บเดียวมากๆ มากๆ โอเค เราจะมากิน สั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอมา อุปกรณ์นะคะ ทุกคนมันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นเกะนะ ให้เราพวกเครื่องปรุงต่างๆ ตะเกียบนะคะ ทิชชู่ นี่ก็คุณพี่เขากำลังทำราเมงอยู่ แบบฮิปสเตอร์มากๆ เอ๊ะ ก็ใส่มาโอเค โอเค mix โอเค น่ากินมาก ไอ้หยา ขออนุญาตรวมทีม น่ากินมากๆทุกคน เราจะมาลองกินกันแล้วนะคะทุกคน โอ้ ไปละเด้ อืม อร่อยมาก อืม อืม โคตรอร่อยเหมือนก็อร่อยมากทุกคนแนะนำให้มากินมากๆ รอคิวไม่นานด้วยอ่ะ มากินเถอะจริงเส้นคือแบบ al dente พวกมันแอบกดดันนะ ถ้าแบบว่าเราแบบกินพลาดอย่างเงี้ยกินไม่ถูกวิธีหรือว่าแบบเชฟอยู่ข้างหน้าเรากินไม่หมดอย่างเงี้ยกดดันมาก อร่อยจนต้องออกพูดอีกรอบหนึ่งต่อหน้านะว่าอร่อยมาก เจ้าของร้านน่าจะเป็นคนที่แบบยืนใช้มือเดียวทำอาหาร ฉันชอบมาก แล้วก็แบบมีความ hip hip โยโย่นิดนึงอะไรเงี้ย ดีมากเลยอะอร่อยมาก แต่ว่าแอบเค็มไปนิดนึง แต่ว่าซึเคเมนมันก็ต้องเค็มๆนี้แหละ มันถึงจะเป็นอะไรที่อร่อยถูกไหมอร่อยอะอร่อย ราคาไม่แพงด้วยแบบสามารถกินได้ในราคา 200ถึง300 บาทนะคะ ไม่แพงมากด้วย เออคุณภาพดีมาก อร่อยมาก สั่งแค่เส้น regular ก็พอนะ เพราะว่าจริงว่ามันก็แอบเยอะแล้ว คิวมัน run เร็วจริงๆทุกคนจริงเราแบบ10 นาทีก็ได้กินแล้วอะไรเงี้ย run เร็วมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบบคิวมันไม่ได้แบบเยอะก็คือรอไปเถอะเออมันคุ้ม แล้วก็ก่อนกินระวังด้วยนะทุกคนคือแอบกระเด็นนิดนึง เสื้อขาวก็จะ นิดนึง feel ขนมจีนน้ำยาหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปตลาดนิชิกิต่อนะคะ ตลาดนิชิกิก็คือแบบมันจะมีตลาดแบบขายพวกขนมขายอาหารขายอะไรเงี้ยเยอะ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าที่ตลาดเราจะไปกินเดินกินอะไรบ้างนี้เขาก็เดินจากร้านนะคะ ไปตลาดนะ ประมาณโลหนึ่งก็เดิน feel feel ไป15 นาทีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินย่อยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะจริงอย่างที่บอกว่านาเบโซเมื่อวานก็คือเล่นจุกมาก อันนี้ก็คืออิ่มมากๆนะคะ หาของหวานกินล้างปาก มีความสุขอะนี่คือเมืองแห่งความเงียบสงบ แนะนำให้ทุกคนมาถ้าแบบเบื่อโตเกียวกันแล้วนะคะ ดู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  เหมือนที่วัดอาซากุสะเลยอะ กล้วยยังเหมือนกันเลยอะทุกคนเอาอย่างนี้ อาจจะรสชาติเหมือนกัน อันนี้น่ารักมากเลย cafe สนุปปี้ทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นไส้สนุปปี้แบบนี้ น่ากินมากเดี๋ยวโดนมาสักอันหนึ่งมีไส้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยว Google Translate เอานะคะ ไปนี่เขาทำใหม่ๆเลยทุกคน นี่นะคะรสต่างๆ มีแอปเปิลมีคัสตาร์ดแล้วก็มีเหมือนจะเป็น red bean นะคะทุกคน นี่เลย ได้มาแล้วน่ากินมาก โอ้โห น่ากินสุดๆ สดมาก โอ้โห นี่นี่ไข่อย่างนี้เลยก็คือ ตัวละ 250 บาท กล่องนี้ราคาประมาณ 800 บาททุกคนดูคุ้มนะ กล่องนู้น6,500ก็คือประมาณแบบ โอเคนะดูโฮตาเตะแก อันนั้นชิ้นละ 300เหรอ ชิ้นละ 75 บาทเหรอนะ โอ้ของกินเยอะมาก นี่น่ากินมากค่ะอีเจเขาทำอยู่เลยนี่ เอางี้ต้องอร่อยแน่นอนดูจากทรงผมปาดข้างของเขาแล้ว อร่อยแน่ โอเนี่ยสดๆเลยแบบ สด Oh my god ชิ้นใหญ่มาก soy cream คาเตะ อุ้ยเขามี baby โดนัทด้วยเธอร้านนี้เขาทำจาก soy ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบน้ำเต้าหู้ มี tofu มีซาชิมินะคะ tofu แล้วก็เป็นไอติมที่ทำจาก soy milk แน่นอน ใครที่แบบแพ้นมวัวก็คือมากินร้านนี้เลยนี่ อันนี้เป็นโดนัททำจาก soy milk น่ากินมาก เดี๋ยวลองกินโดนัทที่มาจาก soy milk ดีกว่าเอาเป็นยังไง นี่แม้8ชิ้นมัน 350 เขาก็จะเอาไปทอดในน้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าสมมติชิ้นนี้อู้อะ มันเป็นของคาวหรือของหวาน งั้นมึงชอบอะไร ไม่ชอบ เราโดนทำร้ายหัวใจที่โตเกียวมาแล้วนะคะ จะดูว่าจะได้ทำร้ายหัวใจที่ Kyoto อีกหรือเปล่า โอโคโนมิยากิ and ยากิโซบะนะคะ ที่ร้านคุณเลยนะแถวบ้าน เลิศกว่าที่ไปกินทุกร้านตอนนี้อีก Kyoto มันเล่นฉันแล้วแก ฮะ โอ้ นี่มันแบบถูกมากไม่กี่เยนอะจำไม่ได้แล้วแต่ว่า10ชิ้นปะ น่ากินมากอะ Oh my god, this is too much จะเล่าให้ฟังว่าไปกินที่ตลาดนิชิกิมาร์เก็ตมา ซึ่งแบบมันเหมือนแบบเป็นเกี๊ยวซ่าที่ขายให้ต่างชาติ ซึ่งมันคือ feel แบบไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลย คือเราก็เป็นคนที่กินเกี๊ยวซ่ากับน้ำจิ้มมาตลอดไง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกไปปะเราไม่อร่อยเลย ข้างในคือแบบไส้ยังแบบเย็นอยู่เลย เย็นเป็นน้ำแข็งอยู่อะแล้วก็แฉะๆอะไม่แห้งๆอะอันนี้คือแบบป๊อกได้เลยคือแบบ เนี่ยโห ได้ยินเสียงมาเมื่อกี้ อย่างนั้นเลยอะโห ทุกคนอย่าไปหากินนะที่ตลาดนั่นอะไปซื้อของฝากอะไรเงี้ยโอเคแบบน่าจะพอได้แต่ว่าถ้าคาดหวังว่าจะไปกินมื้อเที่ยงแบบเป็นมื้อๆเลยที่ตลาดอันนี้แบบ feel ไม่ค่อย recommend เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยเจอของอร่อยแบบจริงๆจังๆเลยอย่างเงี้ยไปเดินเล่นแบบซื้อขนมตุ๊บติ๊บพออะไรเงี้ยขนมก็ยังไม่อร่อยเลยคิดดูดิขนาดชาเขียวอะร้านที่แบบดู grand แล้วนะแบบไปกินร้านที่ดูแพงนะแบบถ้วยละ800 เยนยังแบบ หวานแบบ ใส่น้ำตาลเยอะมาก อ๋อของเขามันเป็นนี่ ไม่ใช่น้ำจิ้มเปรี้ยวๆด้วย เป็นน้ำจิ้มแบบงาแบบเขาเรียกพริกเผาอ่ะเออน้ำจิ้มพริกเผาอ่ะ original ญี่ปุ่นเขากินกับน้ำจิ้มพริกเผา อุ้ยร้อนมาก อืม อร่อยมาก จิ้ม แล้วจะรู้เรื่องเลย ที่ว่าไปกินมาเมื่อเช้าอ่ะ ที่นิชิกิคืออ่อม นี่ว่านิชิกิขายชาวต่างชาติเกินไปจนแบบว่าเสียความเป็น ordinary ไปแล้วอะ แต่นี่ว่าแบบต้องมาโผล่ร้าน local อะถึงจะแบบ ไกลๆอะนอกๆเมืองตรงศูนย์ตรงนั้นอะถึงจะเจอร้านอร่อย คิดว่าร้านละแวกนั้นก็คือแบบน่าจะขายให้แบบ tourist หมดเลยไม่อร่อย พอแล้วอร่อยเกินมาก มา Kyoto นะคะ ก็ คุเรไนมากินซะ เพราะว่าดูจากหน้าตาแล้วคือแบบล่ำขนาดโอ้โห ดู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 อิตาไดกิมาสึ อ๋อ โอ้ยโอโคโนะอร่อยมาก จบที่ไปกินมาตั้งนมนานวันนี้คือจบแล้วทุกคนไม่ต้องไปสรรหากินนะในเมืองในแบบใกล้ๆตรง tourist spot ตรงเขาเรียกว่าแบบเหมือนตรงกลางปะ center นั่นอะ ที่เอางี้ เดินไปตรงไหนหน้าฝรั่งเยอะๆอะเดินออกเลย ถ้าเดินเข้ามาปุ๊บมีแต่แบบหน้าญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย นั่งต่อได้เหมือนร้านแรกที่เราไปอะ เอราเมงอะ อันนั้นไม่มีฝรั่งเลย ก็มีแต่หน้าญี่ปุ่น แต่ว่าอร่อย ยำอ้วนละ อันนี้อร่อย เชียร์ เออถูกมากอ่ะแบบโอโคโนมิยากิ900 เยน รวมทุกอย่าง ประมาณ200 บาท ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็เขาเรียกว่ายากิโซบะ800ค่ะ เออ800คือประมาณ100 190 180เดี๋ยวนี้เกี๊ยวซ่าที่แบบที่ไทยอ่ะ หน้าโรงเรียนที่มีร้านแบบเกี๊ยวซ่าแบบ ป้ารถเข็นอะยังชิ้นละ20 บาทเลย เกี๊ยวซ่าทอดอะที่เหมือนแบบเกี๊ยวทอดเฉยๆอะแล้วก็มีผักข้างล่างก็แค่ราดซอสอะแบบจริงๆแบบว่าเหมือนชิ้นละ20แล้วว่าเดี๋ยวนี้ อันนี้ชิ้นละ15อร่อยวะ จบนะ มีเมนูอังกฤษด้วย ง่าย ใครอยากกินก็ แพ้แบบเมนูอังกฤษไม่เอา อุ้ยเมื่อกี้เห็นหน้าร้านมีเมนูไข่หวานเว้ย ที่แบบว่าเขา recommend ที่แบบประตูหน้าร้านอะแบบเป็นรูปโชว์ แล้วก็ในเมนูแบบภาษาญี่ปุ่นอะก็มีแนะนำเป็นเมนูไข่หวาน แต่อ่านไม่ออก ดูดิ ผักแบบฉ่ำมาก ผักแป้งอะไรเอ่ย อันนี้อร่อยจริง แนะนำนะแม่ๆทุกท่านนะ แต่ถ้าลดน้ำหนักอยู่ก็ไม่แนะนำนะแม่นะนี่บอกก่อน บอกก่อนนะว่ากินขนาดเนี้ยคือเดินวันละแบบ12,000 19,000แม่ Green tea pistachio อร่อยมาก งำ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  มันเป็นร้านแบบว่าเบคสดอย่างนี้เลยอ่ะนี่แวะระหว่างเดินนะคะ ตอนมา นี่สดมาก คือเขาทำเองเล็กๆแบบนี้นะ ว้ายน่ากินนะ Now we come to this cafe called Rokujian นะคะ เพราะว่า reception ที่โรงแรมแนะนำมาบอกว่าที่นี่คืออร่อยมาก เป็นแบบ house แบบนี้ เป็น feel cafe สวยมาก Cafe Gallery Rokujian ไม่ต้องก็ได้ แต่ว่า oh my god, this is so good. いただきますมึงนะ หูของจริง ของจริงแบบของจริงอ่ะ อืม เขาชอบใส่มะเขือเทศในแซนด์วิชนะที่เนี่ย อืม อร่อย ไม่มีอะไรแต่อร่อย อยู่ที่ร้าน AG Coffee นะจ๊ะ มากินขนมจ้าแม่หนาวมากเลยทุกคน ทุกคนจริงแบบประจำเดือนมา มันมีความอ่อมๆยอมๆวันนี้แบบ ปวดหัวเลย นี่ทริปนี้พาเจกับไอมาเที่ยวด้วยที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราพาเพื่อนมาเที่ยวด้วย ให้ดู อืม อร่อยแรง อันนี้มันคือขนมอะไรไม่รู้เป็นเขาบอกเป็นขนม tradition ของ Kyoto นะคะ ก็จะมาลองชิมว่ามันเป็นอะไรยังไงโมจิก็ไม่ใช่ปอเปี๊ยะก็ไม่เชิง นี่เลย มาถึงนี่เพราะอยากกินอันนี้เห็นรูปแล้วต้องกิน อืม อันนี้อร่อยมาก อืมชิ้นละแบบ100ต้นๆอ่ะ โอ้ยชาเขียวดีมาก อืม Best combination อร่อยมากใครจะมาวัดที่ชื่อว่าฮิกาชิยามะจิโชจิ ให้มาแวะ คือมันจะมีทางขึ้นที่แบบเป็นตลาด เป็นแบบหลายๆร้านขายอะให้มาแวะ คาเฟ่ที่ชื่อ AG Coffee อร่อยมากพอตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคัตสึคุระนะคะ ซึ่งมันอยู่ในตลาดแบบมันคือตลาดเหมือนของกินอะแล้วก็มันจะเป็นซอยเล็กๆทุกคน มันจะอยู่ร้านข้างๆกับเซอร์โทมัสอะไรสักอย่างเป็นแบบ Japanese Western นะคะ ตอนนี้เราคือเข้าไปในซอยแล้ว แล้วก็มีคิวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะ run คิวเร็วอยู่แบบตามสไตล์คนญี่ปุ่นปกติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิวนิดเดียวเองไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน แนะนำนะคะเพราะว่าก็มีคนแนะนำว่าก็อร่อย เนี่ยเราแค่คิวเดียวเอง 2 คิวนะคะ ประมาณ 50ถึง10 นาทีก็น่าจะได้กินละเดี๋ยวเป็นซอยเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันต่างกับที่ไทยไหม อันนี้น่าจะเป็น feel take away ของเขานะ ซึ่งแบบน่ากินมากทุกคนเป็นเหมือน bento box แบบนี้นะคะ น่ากินเนาะ take away แล้วแบบอร่อยแน่นอนฉ่ำแน่ๆอะแต่ราคาก็เอ้ยก็เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ ก็คือเขาจะมีวิธีบอกนะคะว่าเราต้องทำน้ำจิ้มยังไง เขาจะมีวิธีบอกเลยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นว่าเป็นยังไง อย่างแรกนะคะ Free refills on rice, cabbage and miso soup. Please ask for refills. Please choose from grain rice and rice. They have a choice of grain rice and rice, normal rice and rice. They have three sauces for you, and then they have katsukura pickles. This is how we do. เขาก็จะให้อันนี้มาแล้วต้องบดนะคะทุกคน หอมมาก เหมือนที่ไทยเลยทุกคน แต่ว่ารสชาติของหมูอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากมาลองกินที่ Kyoto นะคะ ก็คือแนะนำมาก เพราะมันเป็นสาขาแบบสาขาแรกเลยมั้ง สาขา original อะไรประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เขาว่าต้องมากินก็ต้องกิน งาหอมมาก ดูความละเอียดจากจุดนี้มาจุดนี้ โอเคทุกคนมาแล้วดิโอเคโอ้น่ารักมาก น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปทุกคน มันเลิศมากนะ กินกันดีกว่า เทคนิคนะคะ ของจริงก็คือไอ้ผงๆอันนี้ใช่ไหม คือเหมือนเขาจะมีถ้วยน้ำจิ้มแยกอย่างนี้ทุกคน แล้วก็เกลี่ยมันลงมานะคะ สักประมาณนิดนึง สมมติว่าทุกคนอยากกินแบบแยกกัน2ซอสใช่ไหม อันนี้จะเป็น spicy sauce นะคะ เราก็เทลงไปนิดนึง นี่นะคะ ก็คือเอาผสมกัน แล้วก็อันนี้ผสม เราก็จะได้กิน spicy sauce ที่เป็นแบบมีงาด้วยอย่างนี้นะคะถ้วยใหญ่เราก็จะผสมเป็น original sauce นะคะ เพราะว่าจริงส่วนตัวไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะ ก็จะใส่อันนี้ลงไป แบบนี้ แล้วก็ผสม ชอบกินงาเยอะงาน้อยก็แล้วแต่ผสม อร่อย อ๋อกินกับข้าวไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วอะอร่อย มีคนแนะนำมาว่าจริงๆแล้วอะแค่จิ้มเกลือก็อร่อย เนี่ยเขาก็จะมีเกลือมาให้นะคะ อันนี้จิ้มเกลือจิ้มเกลือคืออร่อยมาก ลองจิ้มซอสเผ็ด อือหือ อือหือ ลองจิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม อืม น้ำสลัดยูสุอร่อยมาก สดชื่นมาก อร่อยมาก ทุกคนคือมันจิ้มซอสแล้วมันเฉยๆอะแต่ว่าถ้าแบบไม่จิ้มซอสอะโหแบบกลิ่นเนื้อคือแบบเนื้อหมูคือสุดยอดมาก น้ำสลัดเขาอร่อยมากเลยอะเขาใช้ยี่ห้ออะไรวะ น้ำสลัดยูสุอร่อยมากอะแบบมันไม่ใช่แบบยูสุทั่วไปอร่อยมาก มันแบบตัดเลี่ยนดีมากอะอันนี้คือสลัดจริงหมดไปแล้วนะคะทุกคน จิ้มเกลือ is the best นี่ จิ้มเกลือ เป็นอร่อยมาก ทุกคนร้านนี้น่ากินมาก มันคือร้านที่ชื่อว่าการิโกเตะสักอย่างนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบนี้กลมๆแบบนี้เป็นรูๆ แล้วคือที่เก๋กว่าคือนางสามารถทำ half half ได้ คือเขาแนะนำเป็นรสนี้ เป็นแบบ specialty ของเขา แต่ว่าเราอะเห็นไหม สามารถทำเห็นไหม อันนี้มันคืออันนี้ แต่ว่าเราสามารถทำ half half ได้ ก็คือสมมุติว่าเอารสสตรอเบอรี่เมื่อกี้ใช่ไหมครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรสักอย่างอีกสักครึ่งหนึ่งอย่างนี้ เป็นแบบนี้ half half เลิศมากแล้วก็จะได้ราคาข้างล่างนะคะ ก็คือถ้าซื้อแบบ half half ก็คือ800แล้วเมื่อกี้ก็จริงอ่ะก็ mix กับชาเขียวอันนี้ ซึ่งชาเขียวอันเนี้ย half half อยู่ที่700ทั้งหมด1,500นี่ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงเขาทำให้ดูสดๆเลย ก็คือเอาอีแป้งเนี่ย มาโรย icing แล้วก็เอาไปอบ ซึ่งที่ทำแป้งก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันเฮ้ยน่าสนใจ อบน้องบนนี้ อ่ะ อบน้องเสร็จปุ๊บน้องก็จะมีตรงนี้ เฮ้ยนี่ไงเขากำลังทำชิ้นของจริงอยู่เลยนะคะ ก็คือเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นอันนี้ โอ้ยน่ากินมาก เป็นชาเขียวกับสตรอเบอรี่ นี่ ราคาประมาณ300 บาทนะคะ 1 ชิ้นมาแล้ว นี่แต่ว่าต้องเป็น take away แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร น่ากินมาก น่ากินมาก เดี๋ยวจะไม่ใช่ของเราหรือเปล่า เซซามี่ด้วยแบบข้างหน้าแบบเป็นโรยเซซามี่เป็นโรยอะไรก็ว่าไป เพราะว่าเขามีแบบเค็มด้วยแบบเขาเรียกว่าขาวแบบ savory ก็คือเป็น feel แบบอะโวคาโดแฮมชีสอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะนี่ร้านอยู่ใกล้ๆกับร้านนั่นเลยอะค่ะคาสึคุระทุกคนมาซื้อได้
こちら ナポレオンとハーブのゼーメンございます。
How to eat โอเค อืม